พี่น้องมาเบิ่งแม่นี่บาดนี้ แม่นี่ท้องบ่ตา
ท้อง
ท้องเลยจักเดือนแล้ว
ซ้ำกันแล้วก็แม่นั่น
3 เดือน
2 เดือน 3 เดือนนี่
ท้องบักเดียวกันบ่
ฮะ
โคมโตบักเดียวกันบ่
เออ
โอ้ย พี่น้องครับ แม่นี่ประมาณ 150 กว่า นี่ แม่นี่พร้อมลูกสาว
ลูกสามตัว
เออ
ลูกสามคาท้องนี่
ลูกตัวที่สามพุ่น
สามคาท้อง
นี่ สามคาท้อง
นั่นตัวลูกกกมันน่ะ
เบิ่งแม่เรา
นั่นน่ะลูกมันตัวแม่นั่นน่ะ
150 กว่า 55 ประมาณนั้นพี่น้องครับ พุ่น เบิ่งเลย เบิ่งความใหญ่ เบิ่งความอ่าง ท้องโคมโตได้ 3 เดือน ท้องโคมโตได้ 3 เดือน บาดนี้มาเบิ่งลูกสาวบาดนี้ ลูกสาวนี่เป็นลูกตัวใดตา
เดี๋ยว
ลูกสาวนี่ลูกตัวใด
ลูกตัวน้ำลุงเงี่ยม
อ๋อ ลูกสาวนำลูกนำพ่อใหญ่เงี่ยม เบิ่งลูก เบิ่ง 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 งัวบ่เคยผูก เบิ่ง หยุดลูก หยุด อย่าตื่น
มันตื่น มันเจ้าของอยู่
อย่าตื่นลูก อย่าตื่น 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 ผิดจิน ผิดจินพี่น้องครับ
หยุด หยุด หยุด
หยุด หยุด หยุด พุ่น ป๊าด ผิดจิน คู่นี่หลายปานใดตา
โอ้ย 38 พุ้นล่ะ 39 พุ้นล่ะ
เอา เปิด 38 39 มาต่อเอา แม่ท้องซื้อสองได้สาม จัมโบ้เลยพุ่น ป๊าด บักใหญ่เลยพุ่นล่ะ เห็นบ่ 155 แต่ว่าลูกเป็นตัวเมีย ลูกนี่เป็นพ่อเดียวกันกับหมอตัวผู้เนาะ
พ่อเดียวกันล่ะ
พ่อเดียวกัน เอา เดี๋ยวผมใส่
มันงัวอยู่นี่ งัวข่อยละข่อยขายแล้ว ถามมันก็ได้ลุงเงี่ยม
เออ จังทักมา จังทักมาพี่น้องครับ พุ่นบักอย่างใหญ่เลย